ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ สระน้ำกลางทุ่งนานะวันนี้ เรามาดูวัวเพื่อนดูวัวกินน้ำตอนกลางวันแต่ว่าไม่เห็นวัวนะวันนี้ เราก็เลยให้เพื่อนๆชมบรรยากาศเนาะเป็นรอยวัวเดินลงไปกินน้ำตรงนี้แหละเพื่อน ไม่รู้วัวอยู่ตรงไหนนะวันนี้ไม่เห็น อันนี้น่าจะเป็นสวนพริกของชาวบ้านเพื่อนมาปลูกพริกไว้ตรงนี้นี่ อากาศร้อนมากเลยวันนี้ เห็นจักรยาน อ๋อ ชาวบ้านจะใช้จักรยานปั่นเพื่อน ปั่นเอาน้ำขึ้นมาเนาะนี่ มารดต้นไม้นี่มารดพริกนี่ มารดต้นพริกเพื่อนนี่สวยมากเลย พริกกำลังสวยเลยตรงนี้รอบๆสระเนาะ ชาวบ้านที่นี่ก็จะใช้จักรยานปั่นเพื่อนนี่ อ๋อ นี่ ใช้จักรยานปั่นเอา เฮ้ ขับปั๊มน้ำมันเพื่อนไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำพูดผิด <laughs> ปั๊มน้ำเพื่อนนี่ใช้เครื่อง ใครใช้ปั๊มธรรมดาเนาะที่ใช้สายพานเนาะ ติดกับรถจักรยานเพื่อนนี่ เวลารดน้ำก็ปั่นจักรยานเอา โอ้โหไม่ธรรมดาเพื่อนนี่ ทำเอาไว้ได้ดีมากเลย เราอยากเห็นตัวอย่างเหมือนกันแต่เข้าไปไม่ได้เพื่อนว่าเขาทำยังไงเนาะ ไม่รู้ว่าประตูอยู่ตรงไหน นี่ เป็นจักรยานแบบนี้เลยเพื่อนนี่ มีสายพานเนาะนี่ ติดกับจักรยานเพื่อนเวลา ปั่นขึ้นมา ดูดน้ำขึ้นมารดต้นพริกนั่นเพื่อน เป็นจักรยานเนาะนี่ เพื่อนจักรยานแล้วเป็นปั๊มชักเนาะ ใช้ปั๊มชักเพื่อนจะปั๊มสายพานเนาะ ติดกับข้างหลังของจักรยานแล้วก็ปั่นปั่นปั่นเวลาจะรดน้ำผักเนาะ อันนี้เป็นสวนพริกเพื่อน เป็นสวนพริกของชาวบ้านเนาะ นี่ โอ้ได้ยินแต่เสียงนกเลยในน้ำนกเล่นน้ำ นกตัวใหญ่ๆนกเป็ดน้ำตัวใหญ่ๆเนาะ เป็นร้อยๆตัวเป็นพันตัวหรือเปล่าไม่รู้เต็มไปหมดเลยเพื่อนในทุ่ง ในสระน้ำเนาะสระใหญ่เพื่อน พริกออกดอกแล้วตอนนี้ พริกออกดอกแล้วออกผลแล้วนี่มีลูกแล้วนี่พริกนี่ สุกแล้วนี่แดงแล้ว แดงแล้วเห็นลูกแดงๆแล้วนี่ มองไม่เห็นหรือเปล่าเนาะเพื่อน อากาศร้อนมากเราถ่ายกลางแดดเลยวันนี้ ไม่รู้จะเห็นอะไรหรือเปล่าเนาะนี่ใช้ได้หรือเปล่ามองเห็นหรือเปล่าเพื่อน สวนพริกเพื่อนนี่สวนพริก อยู่ตรงสระใหญ่กลางทุ่งนาเนาะเราบังเอิญมาเจอเพื่อน นี่ ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านประดิษฐ์เอาใช้ปั๊มสายพานนี่แหละเพื่อน ใช้จักรยานนี่แหละ ปั่นเอา เวลาจะรดต้นไม้เนาะเวลาจะรดพริกเนาะนี่ ก็เป็นบรรยากาศช่วงกลางวันเนาะเรา มาเก็บภาพบรรยากาศฝูงวัวแต่ไม่เจอวัวเนาะ มาเจอนกแทนน้องเพื่อนเจอ สวนพริกแทน เราก็เลยเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ ช่วงกลางวันเพื่อน แดดร้อนๆเลยตอนเที่ยงในตอนนี้ กำลังเที่ยงเลยแดดร้อนมากเลยเพื่อน ชมสวนพริกเนาะเพื่อนๆชมสวนพริกวันนี้ ชมนกชมสวนพริกชมสระน้ำสระใหญ่อายุเป็นร้อยปีเนาะ ชมจักรยานปั่น กับปั๊มเครื่องสูบน้ำ <laughs> ปั๊มน้ำใช้จักรยานขับเนาะเพื่อน ปั่นเพื่อให้สายพานหมุนแล้วก็ ปั๊มก็จะทำงาน <laughs> ดูดน้ำขึ้นมา รดต้นไม้เพื่อน ดีมากเลยเนาะประหยัดต้นทุนประหยัดค่าไฟฟ้า ไม่ต้องใช้ไฟนั่นเพื่อนนี่ เป็นบรรยากาศ แถวบ้านนอกเราเพื่อน อยู่กลางทุ่งนาห่างจากหมู่บ้าน มาไกลมากเลยเพื่อนฝูงนกฝูงใหญ่มากตรงนี้เป็นบรรยากาศธรรมชาติมากเลยเพื่อน มีฝูงนกฝูงใหญ่ๆโอ้สวนกล้วยชาวบ้านก็มีสวนกล้วยด้วยนี่กล้วยกำลังออกลูกเต็มไปหมดเลย โอ้ ออกลูกเต็มทุกต้นเลย ยืนตรงนี้ก็ได้ยินแต่เสียงนกเพื่อน คิดว่าเสียงควายนอนในน้ำ คิดว่าวัวนอนแช่น้ำแต่ไม่ใช่เด้อเพื่อนนกตัวใหญ่ๆนกเป็ดน้ำ เป็นฝูงใหญ่ๆเลย ก็เลย ได้ยินเสียงดังนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราเดินออกไปฝั่งข้างหน้าคืนเนาะ ตรงทางเข้าสระ สระตัวนี้จะกว้างมากเลยเนาะ หาวัวไม่เจอเพื่อน ร้อนมากเลยวันนี้ หอบแล้วตอนนี้เดินจนหอบแล้วอากาศร้อนเนาะ ไม่ได้เอาน้ำมาดื่มด้วยเพื่อน คิดว่าจะมาแป๊บหนึ่งเนาะคิดว่าจะเจอวัวแต่ไม่เจอเนาะ เราก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายบรรยากาศรอบๆสระให้เพื่อนได้ชมเลย วันนี้ เรามาไกลแต่ไม่ได้อะไรเลยเพื่อน ถ่ายหาที่ถ่ายคลิปไม่ได้เลยวันนี้ เราเลยถ่ายบรรยากาศรอบๆสระใหญ่ ให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ สระน้ำธรรมชาติเพื่อน เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ อายุเป็นร้อยร้อยปีแล้วสระนี้ ตั้งแต่ผมเกิดมาก็เห็นสระนี้แล้วเพื่อน โอ้ โอ้ ฝูงนกเต็มสระเลย นกเป็ดน้ำเพื่อนจริงๆนะนกเป็ดน้ำจริงๆถ้าเพื่อนไม่เห็นนกเป็ดน้ำเยอะขนาดนี้ มารอดูตรงนี้ได้เลยเพื่อนเขตตำบลเพียรามเนาะติดๆกับตำบลนาดี เป็นสระน้ำธรรมชาติสระใหญ่เพื่อนกลางทุ่งนาเนาะ เดินเร็วนิดหนึ่งภาพอาจจะสั่นเนาะ สระตรงนี้เป็นที่สำหรับวัวกินน้ำเพื่อนกินน้ำตอนกลางวันเนาะ เวลากลางวันวัวเขาก็จะเดินลงมากินน้ำตรงนี้เนาะ แต่ร้อนๆลงมาเล่นน้ำลงมากินน้ำ ช่วงกลางวันนี่มีรอยเดินลงไปเพื่อนตรงนี้ มีรอยวัวเดินลงไปตรงนี้นี่ รอยเท้าเดินลงไป ช่วงนี้ยังไม่เห็นวัวนะเพื่อนอยู่ไกลหรือเปล่าเนาะนี่ เห็นแต่นกเป็ดน้ำแต่ยังไม่เห็นวัวเลย เป็นสระใหญ่กลางทุ่งนาเป็นอายุหลาย มีอายุหลายปีเพื่อนนี่สระนี้เป็นร้อยปีเนาะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเพื่อน เสียงวัวแล้วเพื่อนเสียงวัว ไม่น่าจะเป็นวัวเยอะเนาะน่าจะ วัวอยู่ตรงไหนเนาะไม่เห็นเลยวันนี้ ไม่เห็นวัวมาวันนี้ว่าจะมาหาดูวัวไม่เห็นวัวเพื่อน เห็นแต่นกเนาะเต็มสระเลย แต่มองด้วยกล้องโทรศัพท์ไม่เห็นเนาะ